ชุดนี้สามารถสตาร์ทเครื่องนอกรถจากรีโมทได้นะครับ กดสตาร์ทเครื่องนอกรถจากรีโมทแบบนี้ได้เลยครับ ลูกค้าสามารถสตาร์ทเครื่องจากรีโมทได้ สตาร์ทเครื่องจากมือถือก็ได้นะครับ ในชุดจะมีแอปพลิเคชันในมือถือให้ด้วย สามารถกดสั่งสตาร์ทเครื่องจากรีโมทได้เลย สั่งดับเครื่องจากรีโมทก็ได้นะครับ กดปุ่มสตาร์ทเครื่องค้างไว้ 3 วินาทีเครื่องยนต์ดับเลย วันนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมอีซูซุนะครับ มาอัปเกรดระบบ push start นะตัวนี้เป็น Isuzu Mu X ครับ เปลี่ยนจากไขกุญแจเป็นปุ่มสตาร์ท เดิมทีมากับรถจะเป็นรุ่นไขกุญแจแบบนี้นะครับ มีลูกกุญแจแบบนี้ 2 ตัว มีรีโมทอยู่ในกุญแจนะครับ ตัวนี้เราเปลี่ยนใหม่ เปลี่ยนเป็นปุ่ม push start ไม่ต้องใช้กุญแจแล้วนะครับ บริเวณรูกุญแจตรงนี้ก็จะไม่ได้ใช้แล้วนะครับ เราติดตั้งปุ่ม push start เข้าไปแล้ว ฝาครอบตัวนี้เปลี่ยนให้ใหม่ทั้งชิ้นเลยนะครับ ชิ้นเก่าตัวนี้ถอดเก็บนะครับ ไม่ได้ใช้แล้ว ตัวปุ่ม push start ติดตั้งให้ด้านซ้ายของพวงมาลัยนะครับ อยู่ตำแหน่งสำหรับติดตั้งปุ่ม push start เลย ปุ่มตัวนี้สามารถใช้แทนกุญแจรถได้เลยนะครับ ใช้เปิดกุญแจ ใช้สตาร์ทเครื่อง ใช้แทนกุญแจรถได้เลย ถ้าลูกค้าต้องการเปิดวิทยุชาร์จโทรศัพท์นะครับ ไม่ต้องการสตาร์ทเครื่องกดได้เลยนะครับ ปุ่มนี้ใช้แทนกุญแจได้เลย กดครั้งที่ 1 เป็น ACC ครับ กดครั้งที่ 2 เป็น on สัญญาณไฟเปิดทั้งคันแต่ไม่สตาร์ทครับ กดครั้งที่ 3 off ครับ ถ้าลูกค้าต้องการสตาร์ทเครื่องให้เหยียบเบรกด้วยนะครับ เหยียบเบรกกดหนึ่งครั้งเป็นการสตาร์ทเครื่องนะครับ ดับเครื่องก็เหยียบเบรกกดหนึ่งครั้งเป็นการดับเครื่อง ในชุดก็จะมีรีโมทให้แบบนี้ด้วย 2 ตัวนะครับ ในระหว่างที่เครื่องยนต์สตาร์ทอยู่ลูกค้าลงจากรถ สามารถเอารีโมทออกไปกดล็อกได้นะครับ สตาร์ทอยู่แบบนี้นะครับ ลงมาจากรถเอารีโมทกดล็อกได้นะครับ ถือรีโมทเดินไปธุระได้เลย สามารถล็อกประตูไว้แบบนี้ได้เลยนะครับ ไปธุระเสร็จกลับมาจะขึ้นไปขับรถครับ กดรีโมทคลายล็อกครับ เปิดประตูเข้าไปขับเหมือนเดิมได้เลย ไม่ต้องสตาร์ทใหม่นะครับ สตาร์ททิ้งไว้แบบนี้ยาวๆได้เลย ตัวนี้มีระบบกันขโมยด้วยนะครับ มีล็อกรถอยู่ มีการบุกรุกเข้าไประบบส่งเสียงร้อง ตัดสตาร์ทตัดน้ำมันได้นะครับ มีระบบกันขโมยเต็มรูปแบบเลย